ร้อยไหมทำให้เกิดผังผืดในใบหน้าไหม ตอบเลยว่ามีค่ะ แต่มันเป็นผังผืดที่ดีนะ ต้องบอกว่าการมีผังผืดอะมันมีผังผืดที่ดีแล้วก็ไม่ดี การร้อยไหมทำให้เกิดผังผืดที่ดี เพราะว่ามันกระตุ้นคอลลาเจนให้สร้างขึ้นใหม่ แต่ผังผืดที่ไม่ดีจะยกตัวอย่างเช่น การผ่าตัดต่างๆ หรือว่าการเกิดแผลที่เราเห็นเป็นแผลเป็นนั่นแหละ บางคนที่แบบคอลลาเจนมันสร้างเยอะเกินไป กลายเป็นผังผืดดึงรั้งนะคะ อันนั้นเรียกผังผืดที่ไม่ดี อาจจะเป็นแผลเป็นนูนนะคะ สังเกตได้จากแผลจากมีดบาดใหญ่ๆ หรือว่าแผลจากการผ่าตัดนั่นเอง อันนั้นเรียกว่าผังผืดที่ไม่ดีค่ะ การร้อยไหมย้ำอีกครั้งว่ามีผังผืดแต่มันเป็นผังผืดเล็กๆ ระดับเซลล์แล้วก็เป็นผังผืดที่ดี งานวิจัยในต่างประเทศหลายๆงาน ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าการใช้ไหมละลายในการร้อยเข้าไปใต้ผิวเนี่ยมันกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนรอบๆไหม และก็ผังผืดเล็กๆรอบๆไหม ซึ่งเป็นผังผืดที่ดีที่สำคัญมันเป็นสัญญาณของการฟื้นฟูผิวให้มันกระชับขึ้น ดังนั้นการร้อยไหมมีผังผืดแต่เป็นผังผืดที่ดี และมันก็จะหายและสลายไปพร้อมกับไหมนั่นเองค่ะ โดยสรุปแล้วนะ ถ้าเราร้อยไหมโดยใช้ไหมที่มีคุณภาพ ด้วยเทคนิคที่ถูกต้อง แล้วก็โดยคุณหมอที่มีความชำนาญ เราก็จะได้ผิวที่ดีขึ้นยกกระชับ และเป็นธรรมชาติปลอดภัยค่ะ